ในครั้งนี้เนี่ยก็มีการผ่อนคลายเพิ่มเติมนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยคณะกรรมการก็เห็นว่าการผ่อนคลายเพิ่มเติมอันนี้ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิผลของมาตรการที่ธปท.ได้ทำมาตรการทางการเงินอื่นในแง่ของการปรับโครงสร้างหนี้ AMC นะครับรวมถึงมาตรการที่อาจจะออกมาเพิ่มเติมเรื่องของการกลไกการค้ำประกันอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องติดตามพัฒนาการของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อความเสี่ยงที่กรรมการได้พูดคุยกันนะครับเรื่องของ tariff อาจจะดูเบาลงไปเนี่ยแต่ก็ยังต้องติดตามนะครับว่าอาจจะมีเพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็การขยายตัวของสินเชื่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ SME แล้วก็การแข็งค่าของค่าเงินบาทนะครับแล้วก็ภาวะของเงินฝืดสิ่งที่กรรมการให้ความสำคัญเช่นเดียวกันคือนอกจากการดูแลเศรษฐกิจในระยะสั้นเนี่ยก็ต้องทำให้มั่นใจว่าเรามีความสามารถในการรองรับเหตุการณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงก็จะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายหลังจากลดลงไปในรอบนี้แล้วเนี่ยเราก็อยู่ในโซนที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็มีประเทศที่ต่ำกว่าเราเพียง2ประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เรื่องของ policy ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับแต่แน่นอนก็มีเรื่องของความเสี่ยงที่เราต้องคอยดูแลด้วยนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยคณะกรรมการเห็นว่านโยบายการเงินเนี่ยควรอยู่ในระดับที่ผ่อนคลายเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยจะติดตามพัฒนาการแล้วก็ความเสี่ยงของเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็พร้อมปรับนโยบายให้มีความเหมาะสมกับแนวโน้มที่อาจจะเปลี่ยนไป